ครับพี่น้อง มายกสะดุ้งอยู่อันทางเสครับพี่น้อง ต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ถุงมือบ่ยังเกาะ เอาถุงมือมันบ่
ครับตัดไปนั่น
อีหยัง
ไม่ เออเด็ดมาด้วย
อีหยัง
เด็ดเอากลางไหม
โอ้โอ้โอเค
ข้าน่ะ
เราบ่ได้ยินดอก
โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วพี่น้อง
มีพันมีอย่างมาบอก
โดนแล้ว โดนแล้ว
หาพ่อ
เออ เฮานิ่งๆแต่ว่าเฮาได้
มาลง
มันเริ่มมันนั่นแล้วเนาะ ชุดนี้เริ่มเบิดละ หามันมาไหมพี่น้อง
มันมาเรื่อยๆ
มื้อนี้คิดจังใดจังเอาขาสะดุ้งซุมนี่มาเด้ที่จริงว่าสิบ่เอามา จังใดว่าเอาติดมานำเอา เดี๋ยวสั่นก็บ่ได้มีอิหยังมาตึกเด้
ใช่ไหม
เออ
แล้วเธอคิดยังไงอ่ะ
จัก
ถ้าเธอไม่เอามานำเธอก็ไม่ได้ตึกนะสิ
เออคิดจังใดเอ้าเอาขาสะดุ้งไปกันนะว่าซั่น
โอ้
ปลาสอยหลายครับซะ
อืมปลาสอยหัวแข็งหลายหลาย ปลาพี่น้องว่ามันสิบ่ได้หลาย
ปลากุมมันบ่ยังบ่สู่เลยอ่ะปลากุมมันบ่สู่เลยเด้
ขาดอีกแล้ว อืมนี่แหม เนี่ยตกไข่
อันนั้นปลากุม
โอโปเอเปโอโปเอเปเด้พี่น้อง
แต่ว่าแหถ้าบ่ได้ก่อนบ่เอา
โอ้ย คือบ่เห็นเขาเจ้าใส่ด่างคือมื้อนี้ ไม่ใส่มาเห็นใส่ม่องไหม ข้านโปดบ่
เขาเจ้าก็นั่นเด้มีสะดุ้งใหญ่แล้วเด้เขาเจ้าก็เลยเลิกใส่มอง เขาเจ้าก็ใส่นั่นแทนเนี่ยยี่หลง
เป็นเวลา
โอ้ยจะหัวสูงพุ่นน่ะ
เอ็มขาสะดุ้งหักเด้มันจะเปลี่ยนไป
ขาสะดุ้งหักไว้นี่เราย่างไปนั่นว่าจะเอาลงหันฮะ แก
เอา
ว่างหันฝนตกนี่แดดออกแล้วบัดนี้
โอ้โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว
ไม้มันอยู่ข้างใน
โดนโดน
เอาออกแล้วตัวหนึ่งมันมีหูอยู่หั่นบ่
มันขาด มันขาด
จากตัว
เราก็เลือกเอาเด้อตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง
โบ้ยวงเพิ่นยาวนี่ โดดดงเดงดงเดงอยู่
อันนี้ส่ำนี้เราก็บ่เอา เพราะมันคั่วยาก <laughs> พู้นเด้ เพิ่นได้ปลาส่ำนี้เราก็บ่เอาว่าซั้น
ฮะ
ตีออกบ้าเลย
เออ
ตัวน้อยๆมีเลือกพร้อมตัวใดบ่ใครบ่เอา
<laughs> อุ๊ย อุ๊ยบินบินแล้วพู้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหยังเนาะบัดนี้
เจ้าลอยกับเป็นบ้าตึกสะดุ้งน้ำป่าตัวของลูกหลานก็ได้
ยกก็ อุ๊ย
ว้าย
อุ๊ยปื๊ด
อุ้ยปื้อตัวบักใหญ่หนึ่งออกแม่
ตัวบักใหญ่
อยู่บ่ได้อยู่
แม่ใคร
เนี่ยไข่ไปเลย อุ๊ย มีปลาสร้อยไข่
นี่ล่ะบัดนี้เราบ่ต้องไปทางพุ่นเราเมียไปหายายนางเลย ไปปิ้งกินไข่ซั่นเดะล่ะ เราก็ปิ้งแล้วแล้วเราก็ไปส่งเพิ่นเลยบ่ยากปานนั้นไปปิ้งเรือนยายนาง ปิ้งแล้วแล้วใส่หีบไปส่งเพิ่นเลย
หมายถึงว่ามื้ออื่นเราก็มาหมายนี้แม่นบ่
เออเพิ่นก็ต้องมาหมายนี้ เมื่อหมายนี้แล้วเราก็จั่งไปพุ่น
แต่ว่าบ้านเรามาพี้มันก็ใกล้กว่าเนาะ
เออ
จากหนองพอกลงไป
บ่เว้าถึงว่ามื้ออื่นเรามาหมายนี้ยามมื้อแลงเราก็เมียพุ่นเลย
แต่ว่า กระเป๋าคืออยู่พู้น
กระเป๋ามันบ่เป็นหยังกระเป๋าโน้ตบุ๊กแม่นบ่
กระเป๋า โอ๊ย บ่มีหยังดอกมั้ง
อืม
แบกลงมาแล้ว
มีแต่เครื่องปริ้นน้อยล่ะ
ว่าล่ะ
สะดุ้งจริง
เนาะ
เศร้าวานแหเลยติดใจสะดุ้งเนาะ
เอาล่ะ
อุ๊ย
มันนั่นติดสะดวกแล้วเราก็สิเบียร์
ลูกแม่อยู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 ่ไหมคะ
เป๊ะ เป๊ะ
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล รอ ครับหนูแล้ว
เอ้า หลุดไปแล้ว
นี่อย่าแรง
เลือกเอาเด้อพี่น้อง
เพราะมันหยังได้สิปิ้งปลาไปให้แม่ใหญ่อั่นดัดดาซั่นเดะ
ตามมันนั่นคือเราไปซะดีกว่า
บ่มีแหได้เนาะ อย่าไปตึกปลากดว่ะ
ไปแล้ว
ปรากฏก็ไปพุ่นแล้วน้องเต้านั่นแหล้ว
เอากันห่าง
บ่มีแหได้
อีกคลิปหนึ่งจะไปถ่ายแม่เอม
ส่วนมากจะได้ถ่ายผู้อื่นนะพี่น้อง แต่ก็ เออ เอาผู้อื่นนั่นล่ะ
ถ่ายให้เบิ่งหลายๆคนน่ะเนาะ
เยี่ยมได้
หล่อนไม่โดดนะจ๊ะหล่อนเหนื่อยแล้วไง
โอ๊ย
นั่นอิหยังมันก็โดนซั่น
อิหยังคือเป็นอันดึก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 หลายแท้พี่น้อง
<laughs> ใส่ดุดๆๆ
อุ๊ย ปลากระ
ปลากระแยง ปลากระแย
เอาอันห่างอยู่ในกระสอบปุ๋ย
ง
เอาอันห่างเด้อยาวอันที่อันที่มันขาดมันเปื่อย
กระสอบไหนกระสอบไหนคนต้องจัก
สอบ พอแล้วอยู่นี่กระสอบปุ๋ยน้อยๆสอบปุ๋ยน้อยเพราะว่าแย่เอาสะดุ้งใส่ในหัน
สอบคุยน้อยดี
<laughs> มันกลางบ่เป็นหรือเปล่า
ไม่หนูยกไม่ได้มันหนักเกิน ถ้าไปยืนรอยกก็ได้ขอร้องยกแล้วเพียก่อน
อ้าย
เอาสิเต็มอีกแล้วพี่น้อง
เออเต็มหมดเลยล่ะเต็มแล้วก็ไปอีกคลิปหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่งไปถ่ายแม่เอก
เออลงมาพี่ ยายกูได้ขึ้นไปไกลปานนั้น คนละครึ่งคือกันล่ะย่าง
<laughs> อันใดก็คนละครึ่งคือคนละติ
อย่าลงไปอย่าลง
เอว
มันเป็นจังหวะเอาอันห่างนะหำ
มันไหลไหล
ของไผนั่น ของไผนั่น
โอ้ย
อันนึงอ่ะสีมอมอนั่นมันโปดมันคอย มาพี่ยับมาพี่ยับมาพี่ขึ้นยาก
โอ้ยพี่น้อง
เออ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  โอ้ยปลาสอยคืองามแถวว่า
บ้า
ปลาสอยแม่คืองามแท้
คุณ
มันงามแม่
พี่น้องเบิ่งตัวนี้
นั่นล่ะแม่ใคร
เร็วมาอยู่เร็วเร็วเร็ว
ใครก็สูเลย
ท้องแล้วพวกกิน คุณก็ท้องก็มีก็มียังแบบว่า
มาถ้าเธอลงมาตึกเดี๋ยวฉันขึ้นไปเฮ็ด
ไป
เออคือจังซั่นน่ะ
สลับกัน
ไม่ยอมให้เว้นว่างเลยไม่ได้
มันหลายครัวแล้วก็ครัวใหญ่เราจะปันกัน
โอ้ย ลอยไปแล้ว
เบิ้งบาดขึ้นไปตะเบิ้งตะละ
เอา
เราจะคนละครึ่งไปด้วยกัน
ก้อนหินเนาะกูแล้วถือแขนจนแล้วว่าตายตายตายไปแล้ว
ไปก็เด็ดตาซะละสิ
ก็คือก็คือกับเป็นทั้งสี่แขนก็ถือกับลูก คันลักษณะปลาขึ้นไปเป็นแขนก็ถือกัน
มาโรยมาโรยมายกเลย
แต่ถ้าปลาไปซ้อนน่ะคือแขนชนะเลย
อันนี้มันเป็นปลาซ่อนแล้วมันแล่นไปทั่วไปทีบ
โอ้
โอ้
พวกเธอเขาใช้คำสั่งสปกจังหวัดเป็นหลักนะเขาสลับกันทำงานนะจะบอกให้
โอ้ย
อุ้ยตัวไงนึงอุ้ยตายตายอุ้ย
โอ้ย พี่น้อง ตัวบักเยอะ
ก็แพ้มันออก
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะโอ้ย
คือหลายแท้
โอ้ยหายอีหลี
สามคนกัน
ข้างใน
<laughs>
เอิ้นไปที่ไหนก็บ่อยู่
อุ้ย
มาพี่ยกทั้งคุณคุณนะ
อุ้ย
หลุด
ตัวไข่ออกบ้องขาดมึงพี่น้องบ้องขาดยังไง
มา มา ไป
บุ้ย บุ้ยเบิ่งพุ่น
ทีมงานแข่งขัน
พุ่นเบิ่งทางหลังพุ่นไปยังพุ่น
หน้าสูงไป
<laughs> แล้วย่านป่า
เรียกว่าปลายยาง
แล้วย่านป่าออก
โอเคลงเลย เรื่อยๆ
เด็กๆไปอะไรคะเด็กๆ เด็กๆมันเป็นเงียป่า ฮะ สิเด็ดเนื้อเป็นเงี้ยปลา
เมื่อคืนนี้ได้จักสอบก่อนสองสอบ
อยู่ไส
พวกพี่
โอ้ยได้อยู่บ่ดง <laughs> บ่ได้เด้
สายรายงานมาเบิดแล้ว
ได้อยู่บ่ดงได้อยู่บ่ บ่ได้เด้เมื่อคืนนี่แหม
บ่ได้จังไดเนาะ สายรายงานมาเนี่ย
มันแม่นมื้อวานบ่วานได้อยู่เด้
ว่าได้อยู่
เมื่อคืนนี่
เอาทั้ง
ปลากระแยงบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ยตัวนี้
กลุ่ม
ไข่อดสวนเลย
โอ้ย ไปที่ว่า
แม่พี่เล็กเลยนะเขา
น้องไม่เอา
น้ำเริ่ม เพียงแอวพี่น้อง
น้ำขึ้นบ่เนาะ
ขึ้นครับ
ผมก็ว่าคือจังน้ำขึ้นบ่ น้ำขึ้น น้ำขึ้นละ
คืนแล้วด้วยมันสิลงจังไดน้ำอยู่หันแห้งไปนาน
มันน้ำอยู่เฮาอยู่นี่มันขึ้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแหม
แต่มันขึ้นเขาก็ลอยขึ้นมา
มันขึ้นเฮาก็ขึ้นน้ำน้ำบ่
ดูกันดูกันตรงนี้ด้วย
มันกู้ว่าคนนั้น
<laughs> พูดตักเอาน้ำบ่ทันเราบ่ได้พูดตัก
ที่เดี๋ยวสะดุ้งมา
เอาครับ
ลอง
มาเลยจะมันว่าเฮ็ดว่าทำให้ผิดหวังจักเที่ย
ยังงวกไปหอม
เอางวกคนงวกกล้องก็อยู่คือเก่าอยู่แม่นหยังโอ้ย
มาปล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 าเลยกำลังเลย
เดี๋ยวเป็นดอกไปทงหน้า
เกี่ยวมันเสียโอกาส
บ่ครับไม่ไปทงหน้าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิฟ้าวดิ่งมาล่ะ
<laughs>
ว่าเขาว่าให้ไปด้วนจีพี่จ๋าว่าซั่น ถ้าแกงได้หยังแน่ตายสิพูดได้หยังแน่บาด ยืนก็ได้ไปกดเอากลางทาง ค่าน้ำมันกู
ถ้าตรงมันจะได้ไหมล่ะมันห่าง
ทาง
นี่ละปลาใหญ่ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยคุณตัวเมืองนะพุ่นน่ะ ป่าโดดมานั่นเป็นสายอยู่พุ่น
อ่าเดี๋ยวสิเทียบไปเบิ่ง
โอ้ย
ของแท้
เหลือบ่
โอ้ยสะอ่อนเข้าบอกเราเดี๋ยว <laughs> ของแท้เดี๋ยว ฝุ่นผู้เพิ่นบ่ปากว่าเว้าฝุ่นผู้เพิ่นได้หลายฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ยกยา
จักหน่อยกันไปซอยแม่นะแม่
โอ้โอ้แต่แต่แต่ เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ย
เนี่ยไปแม่ ดึงแข้งบ่ได้เด้เนี่ยสะดุ้งอันเนี่ยครับ
มันเป็นหยังมัน
มันขาต่อครับ
มันสิหักบ่
นี่ฮะ
โดนเติบแล้วพี่น้องเอาเบิ่งผลงานกันนะ พอโลอยู่บ่
เว้ย
<laughs>
คือเท้าเดียวด้วยนี่คุณ จนจิตเต็มอันนี้
แตกสวดๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้อันนี้อีกอันหนึ่ง
ว่าเอาอันฟ้าออกจากอันนั้นไหมครับ
บ่บ่เอ้ย
ไม่สีเน่า
นี่ครับอันที่ได้แล้วไร
ยกก็คืนแล้ว
เต็มกระตาเต็มกระตา โอเคนี่ล่ะพี่น้องผลงาน
เอาสามารถ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง คนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแม่นหยังเป็นหยังนั่น
มันจะไหนจะไปกันไป
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายมันเป็นอิหยัง
จังไปเกี่ยวกัน